สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆโรงเรียนอนุบาลวัดอินทารามสงเคราะห์นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมุกนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านนะคะ ว่าในการทำความสะอาดบ้านเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วแต่ละอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ มีวิธีการทำความสะอาดอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้กันนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมีวิธีการใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาดูอุปกรณ์แรกกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่หนึ่งคือไม้กวาดดอกหญ้านะคะ อ่า ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยใช้กวาดพื้นนะคะ ใช้กวาดพื้นแห้งและเรียบนะคะ เช่นพื้นไม้นะคะ พื้นปูนเป็นต้นนะคะ ลักษณะของไม้กวาดดอกหญ้านะคะ จะเป็นด้ามเล็กๆนะคะ อ่า ตัว ตัวไม้กวาดเนี่ย ตัวไม้กวาดเนี่ยทำจากดอกหญ้านะคะ อ่า จะมีด้ามจับด้านเล็กๆนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวนะคะ อ่า วิธีการใช้นะคะ ใช้สำหรับกวาดพื้นแห้งนะคะ แล้วก็พื้นเปียกนะคะ สามารถกวาดได้ทั้งพื้นแห้งแล้วก็พื้นเปียกนะคะ อ่า ลักษณะของไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวนะคะ ด้ามจับของมันเนี่ย ด้ามจับของไม้กวาดเนี่ยจะเป็นด้ามยาวๆนะคะ อ่า ตรงไม้กวาดเนี่ยทำจากก้านมะพร้าวนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะ ใช่ไหมเมื่อกี้ด้ามของมันก็จะยาวนะคะ ด้ามของไม้กวาดทางมะพร้าวก้านยาวเนี่ยจะมีไม้ไผ่นะคะที่เป็นด้ามนะคะ อ่า ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะ ใช้กวาดพื้นแห้งและพื้นเปียกนะคะ ใช้ลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันตรงที่ด้ามจับนะคะ อ่า แตกต่างกันตรงที่ด้ามจับนะคะ แต่ว่าใช้ทางมะพร้าวเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ไม้ปัดขนไก่นะคะ หรือว่าไม้กวาดขนไก่นะคะ อ่า วิธีการใช้นะคะ ใช้ปัดฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ใช้ปัดฝุ่นที่กระจกนะคะ หรือว่าตามซอกต่างๆที่เราเข้าไม่ถึงนะคะ เราสามารถใช้ไม้ปัดขนไก่เนี่ยปัดได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ชนิดที่ห้านะคะ คือไม้ถูพื้นนะคะ อ่า ไม้ถูพื้นนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ใช้ถูนะคะ ทำความสะอาดพื้นนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ไม้ถูพื้นเนี่ย เราต้องเอาไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดๆนะคะ ในการใช้ถูพื้นนะ อ่า ต่อไปนะคะ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วนะคะ ใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้นหรือสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เช่นโต๊ะนะคะ อ่ะ ผ้าขี้ริ้วเนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะคะ จากเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ อ่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ถังน้ำ อ่ะ ถังน้ำนะคะ ใช้ใส่น้ำสำหรับถูพื้นนะคะ อ่ะ เมื่อกี้คุณครูก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าไม้ถูพื้นเนี่ยเราต้องจุ่มน้ำก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการช่วยในการจุ่มน้ำคือถังน้ำนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะที่ตักผงนะคะ หรือว่าเรารู้จักกันในที่ชื่อว่าไม้ที่โกยขยะนะคะ อ่า ใช้สำหรับตักเศษผงขยะนะคะ เวลาเรากวาดแล้วเนี่ย เราก็ใช้ไม้โกยเนี่ย โกยขยะได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีอุปกรณ์นะคะ ในการทำความสะอาดบ้านให้นักเรียนนะคะ ได้ดูกันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยนะคะ อ่า คุณครูให้หนูให้นักเรียนเนี่ย อ่า วาดภาพอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านนะคะ พร้อมบอกชื่อนะคะ แล้วก็บอกวิธีการใช้งานนะคะ ว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยใช้อย่างไรนะคะ มีข้อสี่นะคะ ที่คุณครูเนี่ยไม่ได้ยกภาพมาให้นักเรียนนะคะ ข้อสี่เรียกว่าไม้กวาดหยักใยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหาข้อมูลเองได้เลยนะคะ และทำลงในสมุดนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปให้คุณครูบอกชื่อนักเรียนด้วยนะ เขียน เขียนชื่อนักเรียนให้คุณครูด้วยนะคะ บางคนส่งงานมาเนี่ย คุณครูไม่รู้จักชื่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ